ขอแล้วแป๊บนึงนะทุกคน ต้องเอามาเช็ด คือเรามาร์กหน้าไปด้วย แล้วก็แบบ เช็ดก่อน เมื่อกี้เราคือมาร์กหน้าไปด้วยนะคะทุกคน ก็เลยจะแบบ เห <coughs> นียวเหนียวนิดนึง แต่ว่าโอเค <coughs> มีคนบอกยิ้มหน่อย นี่คือเพิ่งตื่นเลยอะ โอเค ขอรัดผมใหม่ที กินอะไรวันนี้นะคะ มื้อเช้าของเราก็คือ เนื้อเซอร์รอย ดูดิ น่ากินปะ เนื้อเซอร์รอยกับ ข้าวเหนียว เผ็ดแต่เช้า กินของเผ็ดแต่เช้า วันนี้เราจะไป <coughs> ซ้อมโกคาร์ทนะคะ เมื่อวานเราก็ไปขับโกคาร์ทมาทุกคน แบบ ปวดตัวเลยอะ โอเค ผมเริ่มดีขึ้นนิดนึงแล้ว เมื่อกี้คือผมแบบเละมาก เผ็ดมากไหม ไม่กล้ากิน เผ็ด มันเป็นพริกแบบ พริกแห้งอะ บอกไม่ถูก เผ็ด เผ็ดมาก ส่วนชะนีแกล้ง ทำต่อไหม <coughs> ไม่ได้ทำแล้วค่ะ เราดูเป็นต่อกันนะทุกคน แดงสติกเกอร์ อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มาปางเข้าโคซูริไหม เข้ามาหลายวันแล้ว วันนี้ไม่ได้ไปนะคะ วันนี้จะแบบไปซ้อมโกคาร์ท <coughs> ตอนกลางวัน พี่อาร์ตจำได้ค่ะ พี่อาร์ต สวัสดีนะคะ ออโต้ซาลอนไม่ได้ไปค่ะ ปีนี้ไม่ได้ไป แต่เห็นคนไทยไปกันเยอะมาก เพิ่งคุยกับพี่เบียร์ไปเอง จิตสะกดแค้นสนุกมากครับ ขอบคุณค่ะ วันนี้ทุกคนทำอะไรกันบ้างคะ ยังแข่งรถอยู่ไหม แข่งค่ะ แต่ว่าปีนี้ เอ้ยไม่ใช่ปีนี้ ตอนนี้มันเป็นช่วงแบบเหมือนปิดซีซั่นอะทุกคน ก็คือ เดี๋ยวจะเริ่มใหม่สัก 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> มาพี่เวียตอนค่ำอ๋อ ฝากทักทายพี่เวียด้วยนะคะ เฮียตั้มจะหนีไปแต่งงานแล้ว <laughs> ดีแล้วค่ะดีใจกับเขาด้วยนะคะ พี่ออกกำลังกายเข้าฟิตเนสบ้างไหม ไม่ค่อยนะ <laughs> ออกกำลังกายอย่างอื่น ที่แบบ วิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปางจะไม่ค่อยได้แบบ weight training สักเท่าไหร่ เพราะว่า <coughs> ยังแบบเทรนเนอร์ชอบดุอ่ะ ทุกคน เราก็เลยชอบเล่นเองกับแบบพวกคลิปอะไรอย่างงี้มากกว่า อ๋อมันเผ็ดมากเลย มีคนถามอีกแล้วว่าทานอะไร เป็นเนื้อเซอร์ลอยย่าง <coughs> กับข้าวเหนียว น้องนับก้าว อุ้ยมีคนจำนับก้าวได้ด้วย เป็นคนเส้นเลือดขึ้นเยอะมากไหม หลังมือ พี่เป็นคนแข็ง แล้วเส้นเลือดเราเยอะเหรอ ก็เยอะอยู่นะ <laughs> ก็เยอะอยู่นะ <coughs> นี่ค่ะใส่ฟิลเตอร์นะเนี่ย นับก้าวที่เจ้าเล่ห์ เฮ้ย อย่าว่านับก้าวสิ นับก้าวไม่ได้เจ้าเล่ห์นะคะ <coughs> เราแค่เป็นคนที่ทันพวกผู้ชายเฉยๆ ใช่ไหม แต่ตัวจริงคือไม่ทัน <coughs> Safe flight ค่ะพี่อาร์ต ไอ้แหละ อะไร ไลฟ์บล็อกเราอีกแล้วอะ คือบล็อกเราทำไมเราไม่ได้โฆษณาอะไรซะหน่อย เขาเป็นอะไรกันเหรอ TikTok อ่ะเป็นอะไร <coughs> ทุกคนช่วยพิมพ์บอก TikTok หน่อยว่ามะปรางไม่ได้ขายของ มาคุยเฉยๆ มาคุยกับ เพื่อนๆเฉยๆ TikTok มันบล็อกฉันอีกแล้วอ่ะ <coughs> ถ้า AI ฟังอยู่นะคะมะปรางไม่ได้ขายของมะปรางมาคุยเฉยๆ TikTok โปรดฟัง <coughs> แต่ไลฟ์สุดๆ โกรธ มะปรางไม่ได้ขายของนะคะ TikTok แค่มากินเฉยๆ กินให้ดู หิว TikTok ใจร้าย <coughs> เราจะไม่ได้ไลฟ์เก่งขนาดนั้น เราจะต้องดูว่าอันไหนมันดูเหมือนว่าเราจะขายของ มันดูเหมือนว่าเราจะขายของตรงไหนวะ อืม อืม อร่อย วันนี้ไม่ไปทำงานกันหรอคะทุกคน ปีใหม่ไปไหนกันบ้าง ไม่ไปค่ะ ไม่ไปทำงานหนูรวยแล้วโหเลิศ มีคนบอกไม่ไปทำงานรวยแล้วด้วยเลิศ <coughs> เพลงนี้เผ็ดมาก เผ็ด น้ำแบบ เอาน้ำแป๊บนะทุกคน มุกไหลเลย <coughs> เผ็ดเกิน เคยกินเผ็ดจนน้ำมูกไหลไหม เผ็ดอะ ปากแดงเลยอะ หนูดูพี่จนหน้าหนูแก่นำพี่ไปแล้ว บ้า <coughs> ใครแก่คะ ไม่มีใครแก่ ทุกคนก็ยังเด็ก เผ็ดอะ เฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคน โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เผ็ดอะ เผ็ดอะ โกรธอะโกรธ TikTok <coughs> มันบอกว่าเรามาขายของ ทำไมอะ ทำไมมันถึงใจร้ายกับเราแบบนี้ แบนไปเรื่อย ไม่ขายอะไรเลย เดี๋ยวขายแล้วมาบอก นะจ๊ะ อุ้ยผม รัดผมตอนนอน ผมงอเลย เผ็ดอะ แซ่บแต่เช้า ทาครีมกันแดดดีกว่า เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกแล้วอีกสักพักหนึ่ง รอดูซิว่า10 นาทีแล้วมันจะปลดล็อกไลฟ์เราไหม ชุ่มฉ่ำ จะบอกว่าตาเราเป็นอะไรไม่รู้อะตื่นมาแล้วตามันบวมเว้ยตรงเนี้ย <coughs> โทรศัพท์ก็เก่งเนาะเดี๋ยวโฟกัสเดี๋ยวหลุดโฟกัส เป็นภูมิแพ้ไหม ตอนแรกนี่คิดว่าแบบไปทำเล็บมา แล้วก็คือพอไปทำเล็บอะเหมือนมันมีสารเคมีอยู่บนเล็บ แล้วเราก็ไปขยี้ตาใช่ปะ ก็เลยคิดว่ามันก็เหมือนมันบวมจากตอนนั้นอะ ก่อนนอน ก็กลายเป็นแบบ บวมมาวันสองวันแล้วเนี่ย ถ้าไปแบบขยี้แม้แต่นิดเดียวนะมันจะแบบตุ๋ยขึ้นมาเหมือนคนเป็นแบบตากุ้งยิงอะ สวัสดีค่ะ คนที่เพิ่งเข้ามา สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนก็ขยันให้ครีมกันแดดมานะคะ แต่ว่าเราแบบไม่แกะออกมาโชว์คนหาว่าเราขายของ สวัสดีค่ะทุกคนที่เพิ่งเข้ามา จะบ้า <coughs> เผ็ดอะยังเผ็ดอยู่เลย เก็บขยะทิ้ง <coughs> ถ้าโทรศัพท์จะโฟกัสหลุดบ่อยขนาดนี้ <coughs> แล้วก็ อะไรวะเนี่ย <coughs> เช็ดโต๊ะกันนะคะ <coughs> โทรศัพท์เป็นไรเนี่ย ไม่โฟกัส อีก 18 วิ ไลฟ์เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เขาว่าอย่างนั้น 18 วินะทุกคน นับถอยหลังกันมา มีคนถามยังเผ็ดอยู่ไหม นิดหน่อย เฮ้ย หน้ากากแก้ว 2018 เฮ้ย คนจริงว่ะ เคยดูด้วย คนจริงว่ะ เฮ้ย ไลฟ์เรากลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เย้ ขอบพระคุณนะคะที่ให้ไลฟ์เรากลับมาดึงคนเข้ามาอีกแล้ว เมื่อกี้ใจร้ายมากนะ บล็อกไปต้องแบนไปต้อง10นาที โกรธแล้วเนี่ย คือแบบ ฉันแค่จะมากินข้าวกับทุกคนเนี่ย ก็มาบอกว่าฉันขายของนะ เนอะ เนี่ย สวัสดีนะคะทุกคน อุ้ยทุกคนกลับเข้ามาแล้ว หรือว่ามันเป็นแบบกลเม็ดให้เราแบบว่าต้องรอ ต้องไลฟ์นานๆ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วนะคะทุกคน วันนี้ทุกคนไม่ไปไหนกันหรอ เฮ้ยอยากกินคุกกี้ ขอคุกกี้ชิ้นหนึ่ง ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยอะ สภาพหน้าแบบไม่ได้อะเก็บของกันเลยวะชีวิต อากาศดีมากเลยอ่ะวันเนี้ย ดีจนแบบ ไม่อยากจะออกไปไหนเลย กระเป๋าเต็มเลยของเยอะมากค่ะ เป็นคนหอบของค่อนข้างเยอะ <coughs> เห็นบ้าหอบฟาง อะไรอย่างนั้น กำลังจะไป ออกกำลังกาย ค่ะ ออกกำลังกายทางการขับรถ นั่นก็คือการขับโกคาร์ท แต่ไม่ใช่ที่กรุงเทพนะ ที่ต่างจังหวัด เราจะไปขับโกคาร์ทกันที่ แพเจีย แพเจีย เก็บของใส่รถก่อน ขออนุญาตตั้งโทรศัพท์นะคะทุกคน เราต้องเก็บของแป๊บนึง ตั้งไหนดีวะ ที่ตั้งก็ไม่มี ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าขับรถออกไปแล้วเอาลืมโทรศัพท์ไว้นี่ <coughs> จะฮามาก เกราะ <coughs> นี่คือเสื้อเกราะของเรา เกราะไว้แบบขับรถดูดิ มันจะแบบ protect ตรงพวก กระดูก พวกกระบังลม พวกกระดูกสันหลังอะไรเงี้ย จริง ถ้าเราลืมโทรศัพท์เนี่ย เกือบละ ไม่ได้ ใครจะลืมโทรศัพท์บ้าเปล่า แป๊บนึงนะ <coughs> เก็บของก่อน <coughs> ของเยอะจริงๆ เป็นบ้าหอบฟาง ไม่เคยลืมโทรศัพท์กันหรอ ตอนออกจากบ้าน ใช่ปะ อ๋อรองเท้ามี <coughs> จะไปไหนครับ ลืมอะไรอีกไหมนะ โอ้ยังไม่ได้กินกาแฟอยากกินกาแฟ ฉันจะเอาไวน์ไปฝาก <coughs> แล้วกำลังดูเสือชะนีเก้ง <laughs> แล้วพักตามาดูต่อต่อ เฮ้ย ดูตอนนี้เลยเหรอคะ <coughs> ก็ดูไปเรื่อยๆเนาะ ดูย้อนหลังไปเรื่อยๆ เหนื่อยแฮะ ก็อยากได้ถุงที่เป็นแบบ <coughs> ถุงกระดาษใส่ไวน์ มีปะวะ ไปไหนหมดวะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่มีแฮะ <coughs> ดีค่ะ ดีค่ะ ดีสุดๆไปเลยค่ะ ไปดีกว่า ทุกคน โอ้ย โอ้ชิบหาย ไปก่อนนะคะทุกคน บายบุย